โอเค เอาละครับกราบสวัสดีสวีดัสยามดึกกันเช่นเคยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของกลับบ้านเล่นเกมนะครับ ครับวันนี้เราก็อยู่กับการเล่นฮีโร่อย่างยอนนะครับ ซึ่งก็เป็นฮีโร่เพิ่งมีการเขาเรียกว่า buff ใหม่นะ ในล่าสุดที่เขาเพิ่งอัปเดตเมื่อวันที่ห้าไหมเออวันที่ห้าที่ผ่านมานี่เนาะก็ยอนนะครับหรือว่า carry หลายๆตัวก็มีการ buff ใหม่ขึ้นนะ แต่ก็ไม่ถือว่าเก่งเวอร์วังอะไรขนาดนั้น แต่ก็ถือว่ามีการ buff ใหม่ ซึ่งยอนก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ หลักๆก็คือนี่แหละครับ Feel the Sun ที่จะอยู่ใน skill ที่สามนะครับ ตอนนี้มาอยู่ skill ที่สองแล้วเนาะ Feel the Sun นี่เนี่ยอัดหน้า ไว โอ ไปวะโถเอ้ยอ่ะโอเค ยอมก่อนก็ได้วะ ครับก็คือมันสลับกับไอ้ฝนดาวตก skill สองก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งก็ไม่รู้สลับทำไม <laughs> แต่เขาสลับกันมานะ แล้วก็หลักๆตอนนี้คือ skill หนึ่งของอุ๊ยโอ้โห เดี๋ยว ยังโผล่มาได้อีกเหรอซูเปอร์แมนนี่มีซูเปอร์แมนฝั่งนั้นค่อนข้างเล่นลำบากแน่เลยผม ฝั่งเราเอาจริงๆไม่มีแท้งเลยนะครับ มี mage สองแล้วก็ <laughs> carry หนึ่งใครจะกันผมอีกวะเนี่ย หลักๆก็เลยนะครับ เอ่อ skill หนึ่งจาก stun นะครับ ตอนนี้กลายเป็น slow แทน เออ ไม่มี stun แล้ว skill หนึ่งแล้ว skill สองก็คือจาก Feel the Sun ตอนนี้เป็น เอ้ย จากฝนดาวตกเป็น Feel the Sun เนาะตอนนี้ ซึ่ง Feel the Sun นี่ก็โดน โดนปรับนะครับ ปกติเมื่อก่อนเวลาเรายิงมันจะช่วยเคลียร์ creep ให้ได้เนาะ มันจะโดน creep โดนอะไรด้วย เอาไว้ last shot แต่ตอนนี้มันยิงไม่ได้ครับ ก็คือต้องโดนศัตรูเท่านั้นนะ เออ ก็เลยงงว่ามัน buff จริงเหรอวะ แต่ว่าที่มัน buff หลักๆ ก็เลยเห็นได้ชัดๆเลยครับว่าคือมันยิงเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดเนาะยอนใน patch นี้ ก็คือถ้าอยู่โดนแท้งแบบยิงแท้งรัวๆนี่มันคือมันเป็นตัวละลายแท้งดีๆตัวหนึ่งเลยอะก็ถือว่าตรงนี้ดีมากครับ มันยิงแรงขึ้นมากนะจากเมื่อก่อน โอ้โห เดี๋ยวนะซุป ซุป ซุป ซุปไม่เอาอย่างนี้ซุป ซุป เออ ดันเป็นดันซุป อื้อหือครับ ก็อย่างแรก ไอ้อย่างแรกและอย่างเดียวที่ผมอยากจะแนะนำการเล่นยอนคือหาเพื่อนดีๆสักคนนะครับ ยืนค้ำให้เราเป็นแบบ เป็นตัวค้ำให้เลยอะ เป็นคนที่เล่น roam เป็นอะ เอาง่ายๆนะ ว่าจากเปอร์เซ็นต์การเล่นโซโล่มาหลายๆตาของผมนะครับ เอาจริงๆนะ คนที่เล่น roam นี้ไม่รู้ทำไมเขาชอบไป solo queue กัน ก็แปลกว่าการเล่น roam ก็คือการยืน carry เว้ย มันคือการยืนเพื่อให้เขามีพื้นที่ยิง นึกออกไหม แต่แม่งคุณไม่ คุณไม่ ไม่มีพื้นที่ให้ผมยิงอ่ะ ผมจะยิงยังไง เออ นั่นแหละ ก็เคยจากเล่นหลายๆตานะครับ ถ้ากันยอนได้ ยอนจะยิงแรงมาก late game ไม่ต้องห่วง เออ แล้วที่สำคัญนะครับ มันเป็นฮีโร่ late game นะ ถ้าใครจะหยิบมันมานี้ก็ต้องคิดไว้ก่อนนะว่าเกมนี้ฉันจะเล่นถึง late game ฉันจะเล่นถึง late game เท่านั้น เพราะถ้าฉันเล่นถึง late game เมื่อไหร่ ยอนมันจะเก่งมาก จะไม่มีใครเอามันลงได้ ถ้ามีพื้นที่ยิงเหรอ เข้ามาในรัศมียอนนั้นยอนยิงเรียบหมด นี่คือจากข้อพิสูจน์ที่ลองเล่นมาหลายๆตาดูนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับในเกมนี้ผมต้องเล่นให้ได้ อยู่ถึงวินาทีตรงนั้นก่อน ซึ่งไม่รู้เป็นไปได้หรือเปล่า เพราะตอนนี้แบบมีคนจ้องที่จะเข้าอะไรนะ เข้าหาคุณได้เยอะมาก ตาต้าเอ่ย ซูเปอร์แมนเอ่ย <laughs> โอ้โห ดูมันดักได้โหดมากเลย แต่ตอนนี้ข้อเสียเปรียบหลักๆคือไม่มีแทงด้วย เนี่ยๆดู ไอฝนดาวตกมันอุตส่าห์ไปอยู่ใน Ultimate Skill เว้ย คิดว่าแบบมันน่าจะมีประโยชน์มากกว่านี้ มันน่าจะยิงแรงมากกว่านี้ เปล่า มันก็ยิงช้าเหมือนเดิม แต่แค่รู้สึกว่า Feel the Sun อาจจะยิงได้ถี่ขึ้น แต่ก็เป็น Feel the Sun เหมือนเดิมเขาที่ไปสะกิดเขาอะ <laughs> เอาไว้ last shot อย่างเดียว แล้ว last creep ไม่ได้แล้วนะ คือ last last แบบ last kill กัน นี่ตลกอะยอน จะเรียกว่าปรับใหม่เลยเหอะอย่างนี้ อู้ สวยครับ โอไวโอหนีไปได้ เมื่อกี้เราฆ่าใครอะ เราฆ่าฟอร์เรนได้เนาะ เซตของผมก็จะออกประมาณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวลองต้นเกมนี้ดูก่อนเนาะ จะออกเป็นดาบสายฟ้าอะไรไว้เคลียร์ creep ออกอะไร โอ้โห เดี๋ยวซุปมาไถอย่างนี้เลยเหรอ เออ ไอ้ยา Feel the Sun ไม่โดน อืม บินอยู่ก็โดนยิงได้นะเว้ย โอ้โห แม่ง แต่ละคน แต่ละคน เดี๋ยวคีล่าลึกไปไหม อ้าย เยี่ยมไปเลยทีมผม เออ แต่จริงๆ มันก็มีฮีโร่ที่ปรับใหม่เยอะนะ ฮายาเตะเอย ไวโอเอย เทลเอย แต่ผมเพิ่งลงของไวโอไปนะครับ ก็ไปติดตามคลิปเก่ากันได้เนาะ เพิ่งลงไปไม่นาน ก็ ก็ยังเล่นได้นะ มันก็น่าจะเล่นได้มากกว่ายอนอ่ะ นี่ยอน เล่นมาหลายตาเนี่ย แพ้ไปสี่ห้าตารวดเลย คืออย่างหัวร้อน ตอนนี้ผมจะเอาพลังแฝงมาเป็นพลังแฝงรวยก่อนนะครับ จริงๆ ถ้าแนะ แนะนำก็มีคนที่บอกว่าให้ออกเป็นตัวโล่เหมือนกับที่ตัวเมจใช้นะครับ ที่เป็นพลังแฝงโล่ มันจะทำให้ตัวละครที่ขาตายอย่างยอนมันจะมีเกราะขึ้นมาหน่อย ก็อาจจะช่วยในเรื่องของมันจะทำให้มันตายยากขึ้น แล้วก็มีสิทธิ์ยิงสวนกลับไปได้เนาะ ซึ่งอันนี้ก็น่าจะมีประโยชน์เหมือนกัน ผมก็ดันเอาพลังแฝงรวยมาก็ช่วยไม่ได้แล้วครับ ต้องเอามาใช้ก่อนละ อืม แล้วซุปนี้ดัน ดันเป็นด้วยนะ อย่างหนาเลยซุป ยิงแทบไม่เข้าตอนนี้ ของไม่มาที อย่าหาทำ อือหือ ใครไปอยู่กลางดงตีนสี่คนอย่างนั้น มั่นใจไปไม่ฟอร์เรน รู้ว่านายเป็นคนแบบ solo queue ชนะนะ แต่เล่นเป็นลุมสี่ตัวอะไรอย่างนั้นเลย สดเกินบางที แล้วให้เงินตามหลังเขาอยู่ด้วยนะที่ไปลุมมัน โอเคมา ทำไงก็ได้ผมจะยืนแทนป้อมให้เลยเดี๋ยว อุ้ยซาต้ายังบินมาได้เหรอ แล้วซาต้าคนนี้บินเป็นด้วยนะ โอ้โห ยังโหดให้ตายเถอะ โอ้โห ซุป มาจากไหน อือหือ บอกกันเลยทีมผม ยับแบบยับขี้ขี้ โดนโถมแล้วโถมอีก อื้อหือ ป้อมโดนเคลียร์ไปหมดแล้ว แบบว่าโหดเกิน ไม่ ไม่ให้เราได้ตั้งหลักมั่งเลยเหรอ เอาไงต่อดี ตอนนี้ก็ได้แต่เคลียร์คีปไปก่อนแล้วกันนะครับ โอ้โห ซุป ซุป เอาจริงดิ เอ๊ะ ฟิล อื้อหือ จังหวะตอนมันยิง Feel the Sun มันยังช้าอยู่เหมือนเดิมเนาะ โอ้ย แต่ยิงมันยากมากเลย ซูเปอร์แมนเมื่อกี้ แต่พอเป็นอย่างนี้ตอนแบบถ้ามันเกิด late game มายอนจะเป็นอะไรที่ยิงแรงมากๆเลยนะ มันจะเคลียร์คีปเคลียร์ wave เร็วมาก นายจะไม่มีโอกาสได้เข้ามาหาแน่ๆ เราจะเป็นแบบว่าประการด่านสุดท้ายที่คอยคุ้มกันมนุษยชาติอยู่ ไอ้พวกแจกก็แจกเกิน เออ มึงไม่ว่า ขอโทษ เออ ไม่ต้องขอโทษหรอกมึง เล่นอะไรไปตั้งศูนย์เจ็ดนะ ฮะ เล่นอะไร เล่นอะไรฮะ หยิบเอา เฮ้ย ซาต้า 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 อืม โอเค ผมได้ขวาสโลมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวดูก่อนนะ โอ้โอเค โอเค เริ่ม เริ่มละลายแทงได้แล้วครับ ยิงแรงขึ้นเยอะ วอลเลนมาชุดเดียว หาย ยิงสนุกมือแน่ผมเดี๋ยว ฟิลเดอร์สันโดนซุปเปอร์แมน แต่ก็เหมือนไปสะกิดเขาเฉยๆเขาไม่มีอะไร นอกจากจะเอาไว้ลาดอย่างเดียวแล้วที่เหลือก็ทำอะไรไม่ได้ละ <laughs> ใน ในแพทนี้นะ เคลียร์คีปก็ไม่ได้ ยิงโดนคีปแม่งทะลุคีปหมดเลย ต้องโดนศัตรูเท่านั้น โอเค ต้องเอาไอ้ฝนดาวตกนี้มาเคลียร์กับท่าหนึ่งเนาะ โอ้ มันจะเอาให้แตกให้ได้เลยเว้ย อือหือ นี่ไง โดนแบบว่ารูดไปสักหนึ่งที Feel the Sun ไม่โดนใครเลย อืม ตายไปซะ โอเคครับ เกาะตายเกิดมาแล้ว อืม ชัตดาวน์ไวโอไปได้เว้ย ผมก็ไม่กล้าออกไปมากกว่านี้แล้ว ต้องแบบคุ้มกันป้อมตรงนี้ดีๆ อายากลาง ไม่น่ารอด ปุ๊บ นี่ไงลืม โอ้โห ยิงทะลุคีปเลยโถเอ้ย ไม่นะ ช่วงนี้ไม่ได้ปรับมาก่อนไม่ค่อยมีเงินจ่ายอะไรวะเนี่ย ผมอ่า เอาเหรอ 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 ฟอเรน เอาเหรอ เอาเหรอ อย่าดูถูกยอนนะเว้ย ยอนของครบแล้วนะครับ อย่าดูถูกนะเว้ย นายจะเจอดี นายเจอดี รู้จักไหม รองเท้าตอนหลังไม่น่าจำเป็นละ ที่จริงมันก็ควรจะออกแหละ แต่ว่าตอนนี้เราอยากเน้นไปที่ damage ทุกอย่าง แล้วก็การยืนที่นานขึ้นหน่อยนะ ก็อยากจะให้ตัวเราได้แบบมี damage เยอะที่จะไปสู้กับไอ้พวกนี้หน่อย เอเดบีดมาแล้วครับผม จะได้ดูดเลือดคืนด้วย โอ้โห งานหยาบแล้ว Feel the sun อุ๊ย ไปโดน ยืนนิ่งเลยนะแก อืม รูดไปสักที ปุ๊บ อ้าว เฮ้ย นาคอสมีตายเกิดเหรอ ให้ตายเถอะนะ อืม Feel the sun โอ้โห เดี๋ยวนะที่คีปมันจะขยันมาเลยขนาดนี้วะเนี่ย อย่ามาเยอะกว่านี้ ทำไมไม่บิน มันบินไม่ขึ้นนะ เครื่องตก อืม ปุ๊บ พอไม่มีรองเท้าเนี่ยผมเดินช้าช้าช้ามากเครื่องตก เอ้ย อาเซนก้า น่าจะกลับมาก่อนนะ เฝ้า เราตอนนี้เราต้องแบบเฝ้า เฝ้าบ้านอย่างเดียวเลยอะ รอจังหวะ ต้องรอจังหวะสวนอย่างเดียว เพราะตอนนี้แบบ ถ้าออกไปนิดเดียวคือตายแน่ๆ ไม่มีสิทธิ์รอดไปจากเหตุการณ์ตรงนี้ โอ้โห สิบแปดต่อสามสิบเอ็ด ให้ตายเถอะ มีหวังจะชนะอีกไหมเนี่ย อืม โอเค เพิ่งได้มูลามานะครับ เมื่อกี้ลืมไปว่าซื้อเป็น เอ่อ เจาะเกาะเล็กอยู่ อาจจะเจาะไม่เข้า Feel the Sun เข้าให้ โดนใครไหม ไม่โดนเลย อืม แล้วเขาด่ากันแล้ว อย่าด่ากัน ไม่เอา เดี๋ยวก็แพ้หรอก อ่ะ เครื่อง เครื่องไม่ตกแล้วบินได้แล้ว ฉันเห็นแกนะ ตอนนี้เราจะรับหน้าที่อาสาเป็นคนเฝ้าป้อมให้แทนมา เป็นป้อมเดินได้ ใครเข้ามาในรัศมีเราจะยิงให้เรียบ อุ๊ย เมื่อกี้นาคอนหน้าตายนะ โดนไฟฟ้าช็อตไปขนาดนั้น โอ้ ไม่นะ ไม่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 ซาต้าทำไมบินไม่สุดวะ โอ้โห อืม ลูด ลูด ลองดูสิ Feel the sun ตูบนั่นไง อยู่กันเต็มเลย เอาแล้ว เอา เฮ้ย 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 ป้อมกลาง ป้อม ป้อมกลาง ป้อมกลาง โอ้ เกือบไป โอเค เรียบร้อย โดนอีกแล้ว Dark Slayer อ่ะ ไม่ทัน โอ้ ทันว่ะ โดน ไม่รู้โดนตัวอะไร อ่ะ เซตประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะลองดูว่า จะเอาไงต่อดี ตอนนี้ก็ได้แต่ รอตั้งหลักและเคลียร์คีปไปก่อนเนาะ อืม เอ๊ะ โอเค เราซื้อ ไอตัว เนี่ยชูดมา วับ Feel the Sun ไปก่อน วับ ยิง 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 โอ้ ทำไมรู้สึกมันเคลียร์ บอกให้มา กูพอละ แล้วจะไปทำไม มันไปไม่ได้เพื่อน ดูสถานการณ์ด้วย มันไม่มีตัวไหนที่จะยืนกับนายได้เลยตรงนั้น โอ้โห ซุปก็มา อื้อหือ ใช่แล้วไง ใช่แล้ว ใช่แล้ว เอาฟิกเกอร์ก่อน เออ มา อยู่ในป้อมอย่างงี้อะ อุ้ย ในซุป อย่างอึดเลย อือหือ ดีนะมันไม่โถมเข้ามาใหม่ เพราะผมขายนี่ก่อนดีกว่า ผมรู้สึกว่าการใช้ ไอตัวดาบสายฟ้ามันจะช่วย ให้เคลียร์ครีปเร็วขึ้นหน่อย ตอนนี้ผมต้องการเคลียร์ เคลียร์พื้นที่ก่อน เฮ้ย มันยังไม่ตาย อืม อีกรอบ โอ้โห เดี๋ยวไวโอ เดี๋ยวแค่นั้นยังหนีไม่ได้อีก โอ้โห ป้อมบนเรียบร้อย มีอะไรแย่ไปกว่านี้อีกไหม อ่า เหลือแต่ป้อมล่างแล้ว ให้แน่จริงให้แตกให้หมดสิวะ โอ้ โอ้ย ตาย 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 ถ้าไม่ติดว่า ขยันพิมพ์กลับไปแจกกันเยอะนี้ น่าจะเล่นได้ดีกว่านี้ ให้ตายเถอะแต่ละคน ทำตัวเป็นเด็กไปได้ อืม โอเค โอ้ ตอนนี้คือแบบ โอ้โห นั่นไง แม่งอย่าง ไอ้ยะ น่าปวดหัวเลยเห็น เห็นสกอร์แล้ว ตอนนี้แบบทำอะไรไม่ได้แล้วครับ นอกจากต้องต้องรอสวนอย่างเดียวอะ เพราะว่าตัวตัวยืนเราก็ไม่มี แล้วก็เรามีแต่ตัว damage ข้างหลังทั้งนั้น ไอ้ตัวที่ไปล้วงมันก็ล้วงไม่ได้หรอก กีล่าก็พิสูจน์แล้วว่าไปแล้วก็ตายเปล่าๆต้องรออย่างเดียว รอแบบจังหวะแบบมันเผลอแล้วมันแหลมมาสักตัวสองตัวอย่างเงี้ยแล้วเราเออเนี่ยซาต้าได้อยู่ อุ้ยเหมาไปสองเลยเหรอ จังหวะดี อืมอืมไม่โดนไม่โดนไอ้ยายาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเคลียร์นี่ก่อน ไม่ได้ไม่ได้เผลอนิดเดียวก็ไม่ได้คีปพวกนี้ อย่าดูถูกนะครับเผลอแป๊บเดียวบ้านคุณหายได้เลยนะคีป ยิงถ้าป้อมนี้แตกนี่เลเวลสามมาทีอื้อหือเด็กกับรถถัง นี่มันโตโร่เดินได้ชัดๆโตโร่มากับของเพื่อน อืมอืมไวโอไวโอนั้นฆ่าได้นั้น Feel the sun เฮ้ยซาต้าเฮ้ยซาต้าโอ้โหผมเพิ่งใช้ Feel the Sun ไป ทำไมซาต้าไม่ตายอ่ะ เกี่ยวแน่เลยนะว่า โอ้ย ปึ๊บเคลียร์ creep ต่อครับเคลียร์ creep ต่อ โอ้โหงานหยาบแล้วคราวนี้ เอายังไงดีล่ะทีนี้พ่อคุณ
Army of one. Onslaught. You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. Enemy ultimate. Bloodbath. Enemy onslaught. Dominating.
มาจังหวะนี้แบบไม่มีอะไรจะเสียละคือ <laughs> เคลียร์เคลียร์ให้หมดตอนนี้ป้อมก็แตกสามทางแล้วอะ มันจะเอา dark อีกด้วยโอ้โหมีอะไรแย่ไปกว่านี้อีก ตอนนี้ผมใช้ไอ้ตัวเกาะกายเกิดไม่ได้แล้วนะแล้วก็ เปลี่ยนมาใช้เคียวกับอาร์กติกแทนกันไว้ อือหือ เอาสิ มา แตกสามทางหมดแล้ว เหลือแต่โถมาสิแน่จริง โอ้โห เกมตึง สามสิบห้า นาทีให้ตายเถอะ อะไรมันจะนานขนาดนั้นครับ โอ้ เช็ด ล่าเราไปสอยนาคอสมาได้วะ อือหือ เนี่ย พอเป็นไอตัว คีปตัวนี้แม่ง <laughs> ตายโคตรยากเลย ยิงไม่ตายสักที แล้วแถมไออันติเคลียร์ไม่ได้ด้วย อืม โอเค เฮ้ย เข้ามาสวยว่ะ เฮ้ย มันตายไปสาม สวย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  โอ้โห เฮ้ย เยโด มันซาต้าฮีโร่ว่ะ อ่ะ ไป ไปเลยพวกแก ไปเคลียร์ ไปเคลียร์เลนตรงนั้นซะเดี๋ยวนี้ แล้วเราจะอยู่เป็นประการด่านสุดท้ายให้ เฮ้ย มันตายห้าเลยว่ะ โอ้ย ดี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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมขอรีบเคลียร์ตรงนี้ก่อน เผลอไม่ได้พวกนี้ทำเล่นไป ผมจะไปทันไหมเนี่ย เฮ้ย มันเกิดมาแล้วตัวหนึ่ง กอเลนทันไหมทันไหม อือหือ ไม่มีแฮร์รี่ไปด้วยเดี๋ยว กำลังเดิน เดินช้าเว้ย โอ้ โอเค เพื่อนเราจัดการได้ว่ะ อืม yes โอ้โห แม่งโคตรฟิน เกมตึง สามสิบห้า นาทีให้ตายเหอะ เป็นปากการด่านสุดท้ายให้เพื่อนยิง <laughs> ยิงรัวเป็นปืนกลเลยครับตอนนี้ Victory โอเค อ่า เอ็ม วี พี ก็ได้แก่ยอนคนนี้นะครับผม damage สามสิบเอ็ด นะครับ damage ไปสิบสาม นะ Demon Archer สวยงาม อู้ โคตรตึงเลย นี่ดีอยู่ดีว่า late game แม่งเรากันได้นะ กันได้นานด้วย เอ็ม วี พี ลากยาวมาจากเกม สิบ กว่านาทีต้องมาเล่น สามสิบห้า นาทีให้ตายเถอะ โอเค ได้รับ damage เยอะสุดนะครับ โอ้โห เงิน สามหมื่น กว่า ให้ตายเถอะ <laughs> อย่างรวย เอ้ย ตึงมากครับเกมนี้ โอเคครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม see you นะครับ ขอให้พักก่อนเหนื่อย